สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Blackbird TV กับซีซั่น2ของเรากับ
ทำไมการเรื่องเราจะต้องถอดเสื้อวะ
เฮกเตอร์ เฮ้ยทำไมภาพมันดูแปลกๆอ่ะโอเคช่างมันเถอะ
เยี่ยมเว้ย
เราก็
เยี่ยมเว้ย
มาต่อจาก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกัน
เยี่ยมเว้ย เจ๊ไปดูที่แบบภาพ
ก็
ทำนะ
ย้อนไปให้ฟังนะครับว่าเรา
เทโตโร่
ทำ
เทโตโร่เสร็จแล้วใช่ไหม
เขาเรียกอะไรตามหาวิดีโอ
เขาทำเป็นพะโล้
จนเสร็จ เราก็ได้ ตกไปเจอเข้าไปชั้นในชั้น2ไปเจอ
เยี่ยมเว้ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เยี่ยมเว้ย
แล้วเข้าไปในห้องสีแดงๆแล้วก็
รับเคาะเข้าไปนะเดี๋ยวกูไปล้างจานก่อน
กลับมา โอเค แล้วก็กลับเข้ามา
ไม่รู้สิไปดูก่อน
มาณห้องนี้นะครับ
ไหนไฟฉาย
ส่วน เราจะออกจากที่นี่ยังไง
ไฟฉาย
เดี๋ยวสิกินยาก่อน
ไปเหมือนเดิม ตอนนั้นเท่าไหร่วะ
เฮ้ยเหี้ยยาหมดด้วย ผมเพิ่งรู้ครับว่ายาตัวเองหมด จะออกไปจากที่นี่ยังไง ปิดไฟฉายไว้ก่อนเพื่อความ สบายใจ เมื่อกี้มันดัน อะไรไม่รู้เข้าไปนะครับ มันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเนี่ย ผมยิ่งเมาอยู่ โอ้ย รู้สึกมันจะอ้วกแล้วโอ้ย โอ้ยห้อง
ทำไมภาพเป็นแบบนี้
เปิดประตูได้ยังเนี่ย โอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เปิดไฟเปิดไฟไฟแช็ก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  ไฟแช็กไฟแช็ก โอ้ยโอ้ยอันตราย
มา
เย้ยเย้ย เราเปิดได้แล้วครับ เราจะมาปิดไฟแช็กกันเพื่อความหลอน นะครับ เดี๋ยวจะไฟฉายไว้ ตอนนี้เราต้องหายาก่อนเพราะยาเราหมดแล้ว
ยาอะไร
เข้าไปได้ไหม
พอดีตอนแคสจะไม่ได้ดู
มันเป็นยาเมาไงยากันเราเมา
แล้วตอนนี้เมาละ
ใช่
เย็น ขีดอะไรวะเนี่ย
เฮียแล้วไงเฮียแล้วไง
อ๋อ
เราจะเข้าไปยังไงเนี่ย
หาทางเข้า
ต้องมาเถอะ ไปเจอยาแล้ว โอเครีบกินยาไปก่อน อ๋อพอเปลี่ยนยาเราก็จะไม่ได้ไฟฉายนะครับ โอเค เฮ้ยไม่หายว่ะ กินเพิ่มอีก กินเพิ่มอีกสักหยอด ขวดแล้วกันอุ้ยเหี้ยหมดเลย ช่างมันเถอะ ยาหาใหม่ได้ ตอนนี้ขอให้กูหายเมาก่อน เดี๋ยวอ้วกแล้ว เดี๋ยวไปห้องนี้อีกแล้วครับ
มันไม่ค่อยไหลหรอก
มีโน้ตใหม่มา
ร้าน
แต่
My sessions weren't going well, and then they brought me down here.
ร้าน
It's dirty and cold.
ช่างมันเถอะ
I'm
แปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเอาอะเล่นๆ
afraid.
ไปเถอะ
I haven't seen anyone else.
เดี๋ยวพอมันจะมามันก็ มาอยู่แล้วครับ
I hear them, though, screaming from the other cells.
เชื่อผม
I'm trying to stay strong.
แต่ว่าเจอห้องเทปไปอ่ะ
ใช่ห้องเทสห้อง
I keep telling myself that I just need to make it one more day.
ใหม่ครับผม ใช่ตอนนี้เราจะ
I'm so hungry. We get a single meal a day if we're lucky.
ปิด เราจะปิดไฟฉายอะปิด เหลือแต่ไฟฉายไว้เพื่อ
On the bad days, Kane brings me my food and eats it in front of me.
ความเมามัน เพื่อความเมามัน
He likes to touch himself when I cry.
เออ ในห้องนี้ ไอ้เหี้ยมีผู้หญิงร้องด้วย ผู้หญิงร้อง
เล่นอะไรเฟซบุ๊กอีก
no no ฮะ เปิดไม่ได้
อย่า
ไปใช้ทานหมดแล้วครับ
คนเป็น
เฮ้ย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 
เออ
เสียงอะไรวะ มันมีเสียงเฉย เสียงแปลก เปิดให้กูสักห้องเถอะ นะ รู้ร้อนอ่ะ เปิดให้หนูสักห้องเถอะ ไปใช้กัน โอเค ที่ ออน เราคงต้องไปตรงนี้ครับ รู้สึกจะไปไม่ได้
ทำไมรู้สึกว่าถ่ายแล้วมันแสบตา
ไม่มีอะไรกลับไปกัน ดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร กดด้วย อะไรวะมีห้องไหนเปิดได้มั่งเนี่ย
อะไรวะ
แล้วก็แก้ปวด
เปิดให้เราสักห้องสิ
น้ำกันเอา
เธอเปิดให้เราสักห้องสิ
แสบกว่าเดิม
อ๋อเสียง
เฮ้ยเฮียเปิดได้แล้ว โอ้
เรื่องนี้ที่พร้อมที่จะ
เออ
เลื่อนมา
วิ่งแล้ว
น้ำอะไรไปกับ
เฮ้ย
น้ำเข้า
เฮ้ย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 ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ของแล้ว
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วตัวอะไรวะ
นี่ของ
ตัวอะไรวะ ไอ้ เฮียตัวอะไรเนี่ย
ของ
นั่นไง
วาดไอ้นั่นหรือเปล่าหมอ
ไม่รู้อะ
เฮียนั่นกูเลยไปว่าอีบุ๊กมัน
เฮีย
แม่ไปแล้วมันมาเฮ้ย ของแล้ว
ตัวอะไรวะ
ของแล้ว
พี่ครับพี่รู้จักทางออกไป จากที่นี่ไหมครับไอ้เหี้ย หันมาด้วยหันมาด้วยไม่เห็นกูใช่ไหม ไม่เห็นกูใช่ไหม ไม่เห็นกูใช่ไหม มึงไม่เห็นใช่ไหม
ทำไมมันหันมาหามึงอะต้น
ไม่รู้
ทำไมมันหันมาหามึงอะ
กูเปิดทั้งไฟฉายทั้งกระเดียแหละ
ดูหน่อยดิ
ไง
กูเลย
บุกบุกเฮ้ย
เหี้ยอะไรมึง
เฮ้ยไอ้บุ๊กไอ้น้องหัวควาย
เฮ้ยตอนนี้
โอ้ยเมาด้วย
กูไม่อยากจะเสียงมัน
เฮ้ยตัวอะไรวะ
มันต้องได้ยินอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องผ่าน
มันต้องผ่านแล้วก็ผ่าน
แล้วมันจะถอยได้ไงมันกดต่อ กดถอยให้อยู่
เมาแล้วเมาแล้ว
กดตรงแล้วพอมันทำอะไรไม่รู้ก็ต่อ
กินยาได้ไหมเออได้เว้ยกินยาก่อน
อยากก็ไม่บัญญัติบัญญัติ
เฮ้ยห้องม่วงม่วงม่วง ม่วงม่วงอย่างนี้มีภัยชัวร์ ขึ้นไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน
เมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกสักเป๊ก สักเป๊ก
เจ้าหัว
เปิดไฟไว้ครับ ความสว่างช่วยบรรเทาความร้อนได้ อันนี้น่าจะ
ไม่ใช่หรอกแง้มมันเปิด
ใช้คีย์การ์ด พาไป อีกห้องหนึ่ง
โอ้โหโล่จังไร
Stop the wire อีกแล้วเอ้ยกดผิดกดผิดเปิดไฟฉายก่อน เฮียแล้ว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 
สับลง
ไม่รู้เผื่อช่วยอะไรได้ มันมีเสียงคนร้องอ่ะ ไปทางไหนวะ ทางนี้ก็ตันไม่ใช่เหรอ เห็นผีมันเดินทะลุไปได้เราเดินทะลุไปได้ไง ก็เอาเฮีย ตูตันแล้ว
โลกหัวกล้วยสี่ สี่ไม่ตีหมด จังหวะมันตีไม่หรอทำไมทั้งสองทั้งสองตี
เฮีย
ตาย
จะไปจากที่นี่ได้ยังไง ยังไง มึงมายังไง ไอ้เฮีย เฮียแล้ว พี่ครับพี่ไปใกล้ๆจากผมหน่อย ได้ไหมครับ โอ้ยเมา เมาแล้วมึน หายแล้วเว้ย ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย สับสวิตช์ลงก่อนสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่คือ น่าจะเป็นคนแก่ สวัสดีเฮีย ผีมาซะกูหลอนเลย อ๋อนี่มีแผ่นโน้ตไม่ว่า อะไรไม่มีโน้ตอ่านโน้ตก่อน
St. Patrick's Day was yesterday. Stole a sip from the cabinet in Doc's office. Good Irish whiskey. Burned the throat and reminded me of Dublin. I get irritated Doc never asked me to play chess, just the new blood.
เป็นแค่เขาคน เดียวกันเหรอ ประมาณนั้นแหละ
Even gave him a gold watch and told me to leave him alone.
ยาหมดแล้วนะ ยาหมดแล้วนะ หายเมาให้หนูเถอะยาหมดแล้วนะ เลือดกระป๋องมีไหม เฮ้ย อะไรวะ เอาไปที่นี่ยังไงเนี่ย ฝั่งหนึ่งมันไม่เคลื่อนนะครับ ไม่เสียใจสักอย่าง ตอนนี้เดินเข้ามาดูได้ เพื่อนอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ออกไปไม่ได้วะเพื่อน
ไม่ใจหรอก
อะไรวะ เก็บอะไรมาได้ เก็บกระป๋องยาไอ้กระป๋อง อะไรสักอย่างได้
ต้องทำอะไรสักอย่าง
มั้งมันไม่ยอมหมุนอะทางเนี้ย
บอกมันอะไรขัง
อ๋อนี่
ขัง
อ๋อโอเค
หาอะไรงัดออก โอ้ยเก็บได้มันจะมางัดออก
งัดไม่ได้ ไม่ได้ มึนนะเนี่ย โคตรมึนเลย
ไม่มีอะไร ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ขอให้น้องมาเห็น วิ่งไปยัดมอน
มันยืนโบกกูอยู่ข้างบนน่ะ
นี่ ก็มีเกียร์
ฮะ ไม่รู้เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย
มันไม่หนีอ่ะ
ไม่หนี กูต้องหนีมันไม่ใช่มันหนีกู
มันไม่ลงมาหามึงเหรอ
ไม่รู้ มันไม่ลงมาเลย
มันไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้กูต้องทนรับกับสภาพโลกอันบิดเบี้ยวอยู่ ปวดเวียนหัวเลยแม่ง
อ้วกละ
ไม่แค่เล่นเกมมาทั้งวันก็จะอ้วกตายห่าอยู่แล้ว
ปิดนี่ลง
ไม่เล่นทำไม
ปิดทั้งคู่เลย
มึงจะเล่นทำไม
ปิดทั้งคู่เลยปิดทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย น่ะดูดิกดแล้วปุ๊บสวิตช์แดงก็ขึ้น เอาไม่ขึ้นละ
โอ้โห เอาไปมาหาเราละ
นะแต่สวิตช์ B ไม่ขึ้น สวิตช์ B ปิดไป
มึงปิดทั้งคู่ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ปิดทั้งคู่เลยไม่ได้เหรอ
ได้
ปิดไปทั้งคู่ไป
ปิดแล้วให้ทำอะไรต่อวะ
ปิดไปแค่นั้น รอไปไงเผื่อมันจะลงมาหา แล้วก็บอกสั้นๆว่าเปิด อะไรประมาณนั้น หรืออาจจะแบบมีบัตรต้อง
ต้องปั่นไป ทางเนี้ยต้องเอานี่ออกไม่เอาออกไม่ได้ ไม่ออกเอาออกได้แล้ว
บอกแล้วมันต้องหยุดปั่นทั้งคู่ก่อน
โอเค เราออกได้แล้วครับ รีบขับก่อนเราจะเจออะไรที่มันส้นตีนกว่านี้
เดี๋ยวขึ้นอย่างทั้งคู่ ขึ้นทั้งคู่ยัง
ขึ้นแล้วทั้งคู่แล้ว
มันเดินมันเคลื่อนที่ได้หรือว่า
เคลื่อนที่ได้แต่มันลงมาหาเราไม่ได้
มันกระโดดออกมาเหรอ
เฮ้ย
ตามคำสั่งมัน
ไม่ประตูมันเปิดแล้ว
โอ้ยเนี่ย
กูก็ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยออกมาข้างนอกได้แล้ว ออกมาข้างนอกได้แล้ว แล้วกลับไปดีกว่า
ทำไมวะ
มันอันตรายเหรอ
เฮ้ย
ออกข้างนอกได้แล้วครับ
ต้องพระเจ้า
เฮีย โอเคเข้าไปก็ได้เอา จะอ้วกแล้วไงนี่ ไหนวะเนี่ย แล้วไฟฉายเสือกมาแบตหมดเลยตอนนี้ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด ตรงไปเรื่อย รู้อะไม่รู้ไปแล้วไปแล้วกูวิ่งแล้วจะอ้วกแล้ว
โอ้เสียงโอ้โห
นี่จะรอดแล้วใช่ไหม จะรอดแล้ว
โอ้
จะรอดแล้ว ห้องนี้สว่างห้องนี้สว่าง เก็บโน้ตก่อน I have English
I hate the English.
ฉันเกลียด ภาษาอังกฤษ
Now this Dr. Post is from London, thinks
I hate
ฉันมาจากลอนดอน
he's better than all of us Irish.
ตอนนี้ผมเป็น ด็อกเตอร์
I'll piss in his coffee and watch him drink it.
จากลอนดอน เอ๊ะอะไรว่าดีกว่าไอยูส
ไอริช
ไอริส
มันชอบกาแฟ
ไอริสดีกว่าไอ และฉันดูเขาดื่มมัน
ช่างมันประมาณนั้นแหละ หายาก่อนตอนนี้
มานะ
ได้ทานปะ
เรากำลังจะไปเติมมันนะ
จอม่วงแล้วครับ โอ้ยโอ้ย
โลกจริงไม่ต้องโลกจริงไม่ต้องโลกจริงไม่ต้อง
เดี๋ยว ไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้สมจริงเกินไปแล้ว
ฟิวฟิวฟิว
หาตอนนี้หลุดปุ๊บไปในโลกนะ
นี่แม่งสมจริงเกินไปแล้วสัตว์
แบบคอร์สปาร์ตี้อะคอร์สปาร์ตี้อะ แต่พี่แบบปุ๊บไป บักต้นหันมาขึ้นมาอีกที
อะไร
ตก
ตกตาย
เหี้ย
ตกแค่นี้มึงกรีดคุย
ขึ้นเกต
กูกลัว
ตกแค่นี้อ้าว
แล้วกูเกิดมา อยู่ที่นี่อีกแล้ว
มึงตายอ่ะ
ไม่รู้ เกิดมาอยู่นี่อีกแล้ว
เฮ้ยมีอะไร
มีใครมีอะไร
โอ้ตอนนี้แบบถ้าอยู่คุณอยู่ในสภาพที่กำลังถ่ายรายการตอนนี้คือไฟมันกระพริบเป็นระยะระยะเพราะไม่รู้อาจจะมีคนใช้แอร์มากเกินไป เลยทำให้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
เฮ้ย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 
เฮีย
ตกใจหมด
มามันก็มากับเสียงกันมาก่อน ไม่นะ ไม่เถอะ
ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้
เก็บไหม เก็บไหม เฮ้ย ขอน้ำ
มาฆ่ามึงนะ
เหี้ยกูตกใจ แค่น้ำก็ตกใจได้วะ เฮ้ยทำไมประตูมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยอีกแล้ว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  ไปแม่งอีกแล้ว มึงต้องมีบัตรหรือเปล่าเพราะด้านข้างมันมีบัตร
เฮ้ยเดี๋ยว เสียง
มันเป็นระบบ 4D ครับตอนนี้แบบโอ้โหไฟกับบ้านนี่กูกระพริบปุ๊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 บเลย
ขนกูลุกแล้วนะเว้ย
อย่าหายไปนะเพื่อนหายไปในเกมนะเพื่อน ขี้เกียจช่วยมึงออกมา
ไวกัน
ถ้ามันหลุดเข้าไปกูจะดึงปลั๊กเครื่องคอมเองเลย
ไม่แต่มันก็ไปป๊อปไฟบ้านกูดับเลยป๊อป
กว่า
หายไปเลย
ไม่หาน่าจะหาคีย์การ์ดหรืออะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ย นี่ตัวนี้ไม่รู้ตาย
ครับ อะไรวะ
ตาย
ตัวหาอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงมาปิดปากกูทำไม ไอ้ปีว่า
ตกใจ
กูตกใจมึงอีก
เล่นเกมทำไม
กูอะไรกูเล่นอ่ะ
ค่อยเล่นครั้งหน้าก็ได้มึงบ้าจี้ตามมันไหนมันอยากเล่นแล้วคนนี้ไม่พอ เดี๋ยวนะไอ้ที่เล่นเกมมันเล่น
เหี้ยไม่เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรวะ
มีตายอยู่
เออกูก็เพิ่งรู้มีตายด้วย เหี้ยไหม
ไม่ใช่ข่าว
ห้องนี้เราผ่านมาแล้วครับ จำได้ว่าเราวิ่งผ่านมาแล้ว ห้องไหนเนี่ย
อะไรให้เจออะไรให้มึงกิน
ตาย
ตายเหรอ ตายเฮ้ย
ตายสิตัวเหี้ยอะไรไม่รู้วิ่งสับกู น่ากลัวมากเลยครับ
เป็นไงตกใจ ตกใจไหมตกใจเกม ตกใจอะไรก็ว่ากัน
มาห้องแบบนี้อีกแล้ว
ตกใจก็
ห้องแบบนี้อีกแล้วเปิดได้ด้วย ขอบคุณครับ ห้องกว้างเงี้ยห้องกว้างนี่ใส่ไฟไว้ก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย
เป็นที่บ้าง ผู้สาวผู้หายคนสำคัญด้วย กินก้าแต่งกับผู้หญิง
กินข้าวกินข้าววะ
ข้าวปะ มีไงจะสต็อปไปก่อนนะ
เดี๋ยว หาความจริงเกี่ยวกับโลกนี้ให้เจอก่อน กูเชื่อกูใกล้ถึงทางออกแล้ว
เปิดโหวตหน่อยเปิดโหวตหน่อยบอกว่าถูกใจเกมหรือถูกใจมึงมากกว่ากัน
พี่โต้น
ทางออกแล้วออกด้วย ผ่านมันเราผ่านจุดนี้มาแล้ว หรือเปล่า หรือเปล่าครับ ทำไมต้องมาห้องนี้ด้วยวะ ทอยเลย เจออะไรอีกแล้วเจอโน้ต อ่านโน้ตสักหน่อยเผื่ออ่านออก
Even the guards here are as soft as shite. Except for the cowboy. Kane's a mean old bastard.
กอดนะครับประมาณนั้นเจอกาด คาวบอย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ยังเลยอ่ะ ดูก่อน ฮะ กูรู้แล้วตัวอะไรกูรู้แล้วตัวอะไร
ตายแล้วเหรอ
กินข้าวเดี๋ยวครับเอาเป็นว่าเราเจอกัน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ